ก็ภาวนาให้ เจเจพ้นขีดอันตรายนะครับ ซึ่งเขาก็เป็นบุคคลอันเป็นที่รักนะครับของ อ่าพวกเราพี่ๆน้องๆหมอลำเสียงวิหคทุกคนนะครับ ซึ่งวันนี้ ก็ขอบคุณในฐานะหัวหน้าอีกคนหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณ ทีมงานของเราทุกคนนะครับ ที่เข้มแข็ง ช่วยกัน เดินมาจนถึงวินาทีนี้นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับ รู้ว่าทุกคนเศร้านะรู้ว่าทุกคนคือไม่ไหว รู้ว่าทุกคนคือ คือ ก็ความรู้สึกก็หนักเหมือนกันนะครับ
ครับ
เพราะว่า เมื่อรู้ว่าเพื่อนร่วมงานคนหนึ่งนะครับ อาการถึงขั้นสาหัสนะครับ เราก็นะครับ ทุกคนก็ นะครับ ใจเสียใจเสียเหมือนกันนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ
ค่ะ ขอบคุณแล้วก็ขอบ
คนที่เข้มแข็งมาจนถึงวินาทีนี้
ค่ะ
นะครับ
ขอบคุณค่ะนะคะ
อาเจเนี่ยครับกำลังเดินทางมาเพื่อที่จะทำงานนะครับ
กำลังสิถึงแล้วนะครับ
กำลังสิถึงแล้วฮอดบ้านพังงูเนี่ยครับ อีกประมาณ อ่าหกกิโลหกเจ็ดโลก็ฮอดบ้านพักแล้วนะครับ
แม่นครับ
แต่เกิดอุบัติเหตุนะครับ คือเกิดอุบัติเหตุรถไปชนไทย
กับรถอ้อยครับ
กับรถอ้อยนะครับ จนนาอยู่อูดปูดนะครับ จนเขาได้ใส่เครื่องตัด
รถ แม่นครับ
อ่าตัดอ่าเหล็กตัดหยังนะครับ เอาเอา เอาตัวน้องออกมานะครับ
เพื่อจะเอาตัวพี่เจออกมาจากรถนะคะคือก๊อปปี้ข้างหน้าเลยค่ะ
ออกมาจากรถ ครับ
สภาพของน้องกาบาดเจ็บสาหัสอยู่นะครับ
ตอนนี้อาการ สาหัสอยู่นะครับก็เลยเหตุให้ซึ่ง เป็นอย่างหัวหน้านกคือต้องไปเอง เพราะพวกเราที่นี่นะครับ อยู่กันเป็นครอบครัว นะครับ เราอยู่กันเป็นครอบครัว เราไม่ได้อยู่ในชนชั้นวรรณะหัวหน้า
ค่ะ
กับลูกน้องนะครับ ทุกเวลา
ไม่ได้แบ่งภาคไม่ได้แบ่งชั้นนะคะ
นะครับเข้าบ่ได้แบ่งสันนะครับเข้าเฮ็ดในเฉพาะเวลาทำงาน
ค่ะ
เข้าเอิ้นกันว่าหัวหน้ากับลูกน้อง
ค่ะ ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันคือ เข้าอยู่ในฐานะ เป็นญาติ
ค่ะ เมื่อจบจากการทำงานแล้วก็คือญาติเป็นพี่เป็นน้องเป็นพ่อเป็นเอื้อยเป็นอ้ายในส่วนหนึ่งของครอบครัวนะคะ
คนหนึ่ง ครับ ครับ แม่นครับ ให้ความแพงซึ่งกันและกันนะครับพอได้ยินข่าวแบบนี้นะครับพวกเขากะทุกคนนะครับกะเสียใจ แล้วก็ ฝืน
ค่ะ
ฝืนการทำงานนะครับเมื่อนี้ก็
ฝืน ฝืนการทำงาน
ความรู้สึกนะคะ
ก็อยากให้พี่น้องนะครับที่สื่อไล่แล้วนะครับได้มีความสุขในจุดนี้
ครับ
แต่ว่านักแสดงเองก็มีความรู้สึกแสดงไปแล้วก็มีความสลดใจแล้วก็เศร้าใจ
ครับ แม่นครับ
มันเป็นกังวลในใจ
เป็น
ครับ
เจ้าของ
กังวล
เป็น
นะคะ
นะครับ
ห่วงเป็นห่วงกันก็ว่าได้นะครับ
แม้แต่แม้แต่แม้แต่ทุกคนนั่นแหละบ่ว่าตั้งแต่หนูดอกครับกับทุกคนซึ่ง มองตาเรารู้กันเลย
มันอยู่ด้วยความผูกพัน
ค่ะ
ใช่ครับ
เราอยู่ด้วยกันมานานนะครับ
มองตาเรารู้กันเลยว่าทุกคนนี่คือเป็นห่วงนะเราห่วงห่วงเจเจนะนะครับ
ครอบครัว
เพราะว่าเขาก็คือหนึ่งคนในครอบครัวของพวกเรา
ค่ะ
นะครับ ทำให้มีความรู้สึกว่าในวินาทีนี้น่ะในเมื่อนกไม่อยู่ นกไปดูแลเจเอไปดูแลเจเจแทน พวกเราที่อยู่ที่นี่ก็ต้องร่วมแรงร่วมใจเข้มแข็ง
ก็ ทำงานให้เต็มที่นะครับหวังว่า
ทำงานให้เต็มที่ ครับ
พี่น้องอยู่ในไลน์นี้นะครับสี่ให้ความเข้าใจกับทีมงานในมือนี้นะครับ
ครับ กะ
ขอบคุณกำลังแรงใจพี่น้องเด้อพี่น้องที่ฮักแพงและก็หลายๆคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจเจเจมาและก็ให้กำลังใจทีมงานนะครับขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจครับ
ผิด ครับ ครับ ครับใน ครับ ในส่วนใดที่เป็นข้อผิดพลาดในค่ำคืนนี้นะครับ ผมบอสนุนะครับ เป็นตัวแทนบอสตั้มเป็นตัวแทนบอสนกนะครับ ต้องกราบแทบเท้าพี่น้องสุปูทุกคนนะครับเด้อทางไลฟ์สด